บ่เอาทรัพย์สมบัติไปซื้อไปหาไปจัด หามาให้ เรื่องลูกเรื่องหลานเรื่องตนเอง ทรัพย์สมบัติมีแต่เฮ็ดให้เจ้าของเป็นคนอึดคนอยาก เห็นไปเห็นบางที่ไปเห็น ข้าวต้มขนม อันบ้านเฮาก็ไปเที่ยวงานได้เห็น แต่สิ่งโอ้ยอาหารเป็นแต่แซ่บๆก็บ่กล้าจกทรัพย์ของออกสื่อ ด้วยความตระหนี่ย้านทรัพย์สมบัติของตนเองมันบกพร่องไป ย้านมันหมดไป เมื่อเขาใส่เศรษฐีผู้นี้ใส่ชีวิตจังซี่ล่ะ อดอดอยากอยากแม่นทรัพย์สินของตนเองมีมาก เงินทองในบัญชีในธนาคารมีหลายก็บ่ออกมาใส่มาซื้อไม่เป็นประโยชน์ เมื่อถึงเวลาได้ตายบัดนี้ทำการละกิริยาตายไป ไปพุ่นแล้วไปเกิด ไปเกิดไปอยู่ใน ไส้กรรม แต่ในบรรดานั้นเพิ่นบ่ค่อยได้เฮ็ดบาปเด้บาปก็บ่เฮ็ดบุญก็บ่ค่อยทำบ่แจกจ่ายแล้วก็บ่ค่อยเฮ็ดเบียดเบียนผู้อื่นปานใด ที่นี่ตายไป ด้วยอานิสงส์ด้วยการกระทำเช่นนั้น บาปก็บ่พอสิลงนรก บุญที่ขึ้นสวรรค์ก็บ่มีก็เลยเกิดมาเป็นมนุษย์ ไปไปเกิดในท้อง ของ ชุมชนคนขอทาน ชุมชนคนขอทานมีอาชีพขอทาน ถ้า อินเดียจะมีชุมชน มีวรรณะนี่ก็คือมีอาชีพ พอภาษาบ้านเฮาง่ายๆก็คือมีอาชีพขอทานอย่างเดียวเลยเป็นหมู่บ้านนั้นบ่เฮ็ดหยังแล้ว ตื่นเช้ามาก็ถือ ถ้วยกระเบื้องไปเข้าสู่หมู่บ้านเข้าชุมชนชุมชนต่างๆ ไปขอ ขอทาน บ่เฮ็ดการเฮ็ดงานหยังเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่นาบ่มีอุปสรรคอุปนิสัยทั้งนั้น ขออย่างเดียวแม้กระทั่ง สภาพร่างกายตัวเองมีครบทั้งสามสิบสองประการบ่ไม่เปียเสียขา แรงก็มีกำลังก็มีแขนขาก็มีครบบริบูรณ์แต่อุปนิสัย มาขออย่างเดียวก็จะไปขอไป เมื่อ เศรษฐีผู้นี้ตายไปแล้วครับเลยไปเกิดอยู่ใน เขาเรียกว่าไปจุติไปปฏิสนธิในครรภ์ของครอบครัวครอบครัวหนึ่ง เมื่อไป นั่นแล้ว โดยปกติ หมู่บ้านนี้ไปขอทานมันก็จะไปเป็นหมู่เนี่ยไปเป็นหมู่กันไป ก็ไปแล้วก็ได้เนี่ยพ่ออยู่พ่อกินตลอดบ่อัดอัตคัดตัดสนก็ได้พ่อประมาณพ่อเลี้ยงลูกเลี้ยงชีวิตภายในครอบครัวตนเองได้ เมื่อดวงจิตนี้ไปจุติใน ไปเกิดในครรภ์ มี ครูสามีภรรยาในชุมชนนั่นแหละตั้งครรภ์มันก็ไปเกิดโอ้ภาษาบ้านเฮาก็เกิดอยู่ในครรภ์นั้น ปรากฏว่าเมื่อนั้นไปขอทาน บ่มีผู้ใดให้สักคนซึ่งปกติเนี่ยไปเพิ่นก็ให้ประจำผู้ที่เคยให้บ้านเศรษฐีไปก็ เคย ไปขอตามบ้านเศรษฐีต่างๆก็ได้อยู่ประจำบ่ขาดแต่พอดีไปแล้วปรากฏว่ามื้อนั้นบ่ได้หยัง บ้านเศรษฐีเคยให้ก็บ่ให้ อันว่าเพิ่นเคยให้ไปฮอดก็หมดพอดีบ่มี ก็เลยหาสาเหตุในบ้านเพิ่นก็เป็นผู้ฉลาดเนี่ยนั่นแสดงว่าในหมู่บ้านของเฮาต้องมีเกิดเหตุภัยสักอย่าง นะก็สอบถามได้ไปได้มาก็มี แบ่งกันแบ่งกัน เอาสั้นเฮาแบ่งกันคนละครึ่งก่อน ครึ่งนึงไปอีกหมู่บ้านนึงอีกครึ่งนึงชุดนึงคนละ อ่าครึ่งไปแบ่งกันที่นี่ไปเรื่อยๆในในบรรดาที่ผู้หญิงคนนั้นที่อุ้มท้องนี่นะ อุ้มท้องของเศรษฐีที่ไปเกิดที่นั่นนั้น ไปในกลุ่มใด กลุ่มนั้นก็สิบ่ได้ไปขอทานหม้องใดก็บ่ได้ รู้สึกว่าอดอยาก อดอยากที่เป็นประจำเลย ในส่วนที่ กลุ่มที่เป็นปกติเพิ่นก็เออดำเนินชีวิตได้โดยปกติ โดยการขอเช่นนั้นไป สุดท้ายก็เหลือแค่ นำไปแบ่งไปแบ่งไปสองเหลือสอง ครอบครัวก็ไปแม้กระทั่งไปผัวกับเมีย ไปนำกันแบ่งกันไปแล้วผู้เมียไปทางหนึ่งผู้ผัวไปทางหนึ่ง ก็ปรากฏว่าผู้ผัวนี่ไปขอหม้องใดก็ได้แต่ผู้เมียที่อุ้มท้องไปไปหม้องใดก็ได้ความลำบากเนี่ยมาก เพราะว่า เศรษฐีนี่ไปอยู่นำ ก็รู้ว่าอ๋อเนี่ยผู้นี้เป็นผู้ถ้าสมัยก่อนเรียกว่าเป็นกาลกินี เป็นคนพาลบ้านพาลเมืองไปสู่ไทยก็บ่มีความเจริญ
อาจารย์ ซื้อยาสูบให้
ก็ด้วยความมาเป็นลูกของเจ้าของกับอดสาเลี้ยง
อาจารย์นัด
ไปบ้านป้าบ่
ด้วยความอดอยาก
เออ
บ้านปิดประตูล็อกบ้านมันดีๆเด้อ
ลำบากมาก กินแน่อิ่มแน่
เนี่ยไปบ้านป้าอึ้งใช่ไหม
อดแน่มาก
เออไป
จนเลี้ยงเติบใหญ่คลอดออกมาเลี้ยงเติบใหญ่จนมีอายุพอที่จะ
ตอนมาติดลงหลายบ่
รถจอดได้เต็ม
ได้ ใช้ชีวิตได้ตนเองพอหาเลี้ยงชีพได้ก็บอก
ก็ย่างไปแบบ ทางออก
เอายัดกระเบื้องไปเอาต่อไปนี้ก็ลูกเนี่ยก็ไปหาเอาเด้อ ไปบริโภคไปขอทานเองเลี้ยงชีพตัวเอง ให้ดำเนินชีวิตด้วยตนเอง จนกว่าไปถึงหมู่บ้านของตนเองก็ไปจำได้ แต่ยังดีว่า เศรษฐีผู้นี้ไปจำชาติได้ไปเห็นบ้านเรือนเจ้าของแล้วโอ้ยคิดพ้อบ้านเจ้าของ เฝ้าแลนเข้าไปในบ้านบอกมานี่โอ้ในบ้านข่อยมาฮอดแล้ว แต่ลูกชายผู้ดำรง สืบทอดตระกูลของบิดามานี่ครับ บอกฮู้จักว่าเป็นพ่อของตัวเองก็ไล่เอาแสไล่ตีออกจากบ้านจากเรือนไป เป็นว่าพุทธเจ้ามา มาพ่อมาบิณฑบาตกับพระนนท์ ก็ไม่เห็น พระพุทธเจ้าก็ยิ้ม พระอานนท์ก็รู้ว่าโอ้ต้องมีเหตุก็เลยถาม เกิดเหตุอย่างขึ้นพระพุทธเจ้าถามพระอานนท์บอกว่าเออท่านพระอานนท์ท่านเห็นอานันทเศรษฐีบ่ อานนท์เพิ่นว่าโอ้อานันทเศรษฐีเนี่ยเพิ่นตายไปได้หลายปีแล้วเจ็ดปีแปดปีแล้ว เพิ่นก็เลยชี้ไปทางเด็กน้อยคนนั้นยังนั่งอยู่หน้าประตูบ้าน หน้าทางเข้าบ้าน ลูกชายปิดประตูไว้บอกคนใส่ว่าบ่ให้เข้าไป เนี่ยเพิ่นนั่งหายนั่นแหละเปิดประตูยังได้ก็แล่นเข้าในบ้าน ก็บอกว่าเออเด็กเด็กคนนั้นคืออนาถเศรษฐี เป็นเศรษฐีผู้เป็นบิดาของเศรษฐีในปัจจุบันเมื่อตายไปแล้วไปเกิดมาอายุได้ประมาณนี้ แต่ลูกลูกนั่นก็พอมีสัมมาทิฏฐิอยู่เนี่ยจังน้อย ก็เคยให้ทานเคยไปฟังธรรมอยู่กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เคยให้ทานอยู่แต่ได้ความ เคารพเชื่อในคำสอนของพ่อถือฮีตถือข้องของพ่อไว้ก็เลยบ่เปิดประตูบ้านพ่อปันใดก็บางมีโอกาสก็ได้ให้อยู่ ในความเคารพในพระอานนท์ แล้วพระอานนท์ก็เลยก็เลยไปเว้าสู่ฟังไปเว้าสู่เศรษฐีฟังว่า ลูกชายเป็นชี้ให้เออนั่นลูกชายเจ้าเอิ้นพ่อเจ้าเด้อ เกิดมา ใส่ชาติมาได้เกิดมาใบนี้นี่แหละ ถ้าท่านบ่เชื่อท่านก็ลอง เอาเด็กน้อยผู้นั้นมาอาบน้ำหุงหาอาหารนำข้าวปลาอาหารมาให้กินให้บริโภคแล้วก็ลองถามเบิ่งว่า ทรัพย์สมบัติ ในที่พ่อเอาไปฝังไว้นั้นอยู่ไสแน่ เศรษฐีนั้นก็ ก็เลยทำตาม เอามาอาบน้ำเลี้ยงดูอิ่มอำทำท้องแล้วก็ลองลองถามเออก็พาไปเบิ่งก็เห็นหมดทรัพย์สมบัติที่ฝังไว้ เสี่ยงไว้ใส่ฝังไว้ใส่ เด็กน้อยผู้นั้นไปรู้จักหมดไปเห็นหมด อ่าทีนี้ก็เลยเลยเข้าใจว่าโอ้ อ่า เข้าใจว่าทรัพย์สมบัติเออผู้นี้เป็นพ่อก็ได้ฟังธรรมจากพระอานนท์ไปฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนความคิด เป็นสัมมาทิฏฐิ เศรษฐีเนี่ยก็เลยเริ่มมาเริ่มให้ทานแจกทรัพย์สมบัติตัวเองแจกแก่คนผู้ยากไร้ต่างๆ